สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับดิวเพิ่งตื่นนอนมานะครับ ดิวอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรบางอย่างก็คือว่า ป้าไข่อ่ะจริงๆอ่ะแกเป็นคนขยันมากใครที่ติดตามป้าไข่จะรู้เลยว่า อันนี้คือแกไม่รู้นะครับว่าดิวถ่ายอยู่เนี่ย แกตื่นมาเนี่ยแกขัดสระว่ายน้ำแกแบบ ถูบ้านถูอะไรอย่างเงี้ยคือ ทั้งทั้งที่หลานแบบประสบความสำเร็จมากแต่ว่า แกก็ยังอยู่แบบบ้านๆนะทุกคน ดิวอะสร้างบ้านให้ป้า จะมีบ้านหลังใหญ่โตจะมีอะไรก็ตามแต่ว่าป้าดิวอะ ทุกคนดูสิให้ทุกคนพิจารณาเอาเลยครับ ทำไมดิวถึงนิสัยแบบนี้ทำไมดิวถึงเป็นคนแบบนี้ เพราะว่า ป้าดิวอะสอนดิวมาตั้งแต่เด็ก และดิวก็เติบโตมา เป็น Dew Teerapatt ได้ก็เพราะแฟนคลับ ที่ทั้ง support แล้วก็ดูแล อย่างเช่นป้าคนนี้ครับที่ดูแลผม ทุกคนดูสิ เดี๋ยวดิวจะลองนี่ ทำอะไร เห็นอย่างปะใคร
ตกใจหมดเลย
โอ้ถูบ้านถู
ร่างขี้นก
ล่างขี่นก
แอน
โอ้ย
ต้องสาบน้ำใส่ให้มันหุ่มจะค่อนคุณ
แม่บ้านก็ไม่เอาหลานบอกว่าเอาแม่บ้านไหม
ไม่เอาค่ะ
หลานแม่บ้านแม่บ้านก็ไม่เอาป้าไข่บอกว่า
ทำเอง
ทำเองทุกคนเอ็นดู
ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนะคะ
อืมถูขี้นกพี่น้องนกมาอยู่
ไม่รู้ล่ะ
ทั้งนกทั้งคน บ้านพี่ดิวสิงสาราสัตว์เยอะมาก มันบ้านลมลื่นแหละเนาะแฟนคลับเนี่ย มันลมลื่น หมดนี่อย่างหมดไรอหย่างอหย่างก่อน
มาอยู่มากเลย
นกอหย่างกับมาอยากมาอยู่พี่น้อง อืม ทำไมป้าไข่ไม่เป็นไปนั่งเป็นคุณนายทำไมป้าไข่ต้องมาถูบ้าน มากบอกเฮ้ยจังไหน เหมือนได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ป้าต้องออกกำลังกายทุกวันนะ
เออ <laughs> เราดูบ้านทุกคนป้าไข่อยู่ <laughs> นี่เก้าอี้มันกระเซ็ตเด้พี่น้อง
ว่าที่นกเห็นว่า
เอออ๋อเซ็ตขี่นกให้หลาน อืม ทุกคนว่าบ้านหลังเนี้ยคุ้มไหมครับ ที่ทำให้ป้าไข่ คุ้มเนาะพี่น้อง เพิ่นดูแลดี บ้านหลังนี้จะสามปีแล้วนะทุกคนดูสิ
สามปีนี่แหละ
สาว เนี่ยสะ
แต่นี้ก็สามปีแล้ว
จะสามปีแล้วเนี่ย ทุกคนว่ามันยังสวยอยู่ไหมครับดิวว่ามันยิ่งสวยมากเลยนะ ดูดินกเต็มเลยครับ นกเต็มเลยพี่น้องเออแป๊บแป๊บสามปีแล้วอะ
ที่ว่ารักษาในสามปีนี่คุ้มค่ะ
อืม กินข้าวไป
เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ใส่ชอบ
ปีใหม่นี่หลานมาหานี่มีความสุขบ่
นี่ค่ะ
ได้เห็นหน้าหลานก็ happy อะนะ
เหมือนค่ะ
<laughs> เนี่ยป้าไข่แบบ เออ ดิวก็แปลกใจถ้าเป็นบางคนนี่เป็นเป็นคุณนายแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าก็ยังใส่โตเก่าๆหลานซื้อมาให้กะใส่แตะออกงานมันบ่หลานต้องบังคับ แล้วพี่ดิวต้องบังคับป้าไข่ให้ใส่ชุดสวยๆทุกคนเวลาออกงานอย่างเงี้ย เออใส่เสื้อผ้าตะโตเก่าๆจังสิแหมพี่น้อง คืออันนี้คือธรรมชาติของป้าไข่จริงๆเด้พี่น้อง
อืม
อืมอยู่ง่ายกินง่าย
อืม
เนี่ย
เพราะว่าอันนั้นกับว่ากินอันนี้กับว่ากินมันไม่ว่าอะไรนะจ้า
อืม
กินได้หมดค่ะ
แล้วเบิ้ง เบิ้งพี่น้อง เบิ้งแบบพี่ดิว พี่ดิวท่ายเองเนี่ยนี่ <laughs> เอาพี่ดิวตั้งกล้องยังไงแล้วเบิ้งสุดพี่ดิวที่ล่ะอ่ะเบิ้งสุดพี่ดิว
ว่าง
นี่
มันว่าง
เนี่ยชุดพี่ดิวเนี่ย คือแบบนอนตื่นมาเอ้าป้าไข่แบบว่าทำความสะอาดแล้วทั้งสี่แม่พี่น้องนี่คลิปเรียวจริง ๆ <laughs> คือดิวอ่ะรู้เลยว่าแฟนคลับอ่ะที่ติดตามคลิปดิวอ่ะคือ มันเป็นอีหยังบ่ได้ปรุงแต่งพี่น้องมันเป็นอะไรที่มันดูบ้านๆดูแบบง่ายๆ คลิปนี้ดิวจะไม่ตัดต่ออะไรเลยนะครับดิวกับดิวท้ายแล้วดิวสิลงให้แฟนคลับเบิงด้วยความแบบดิวอยากให้แฟนคลับมีความสุขพี่น้อง <laughs> ถูมาตะพุ่นแหมน้องดิวเห็นว่าถูมาแต่ตั้งแต่ฟิตเนสเน็ตอะเนี่ยแล้วพื้นดูมันเสร็จขี่นกพี่น้อง น้องดิวถึงบอกว่าใครติดตามป้าไข่อ่ะ ติดตามแกไปเถอะทุกคนแกน่ารัก แกเลี้ยงดิวมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ จนทุกวันนี้ดิวก็เป็นนิสัยป้าไข่อ่ะเออเนี่ย เสร็จจนโอ้โหเสร็จจนหล่อน เนี่ย เห็นแกเช็ดมาตั้งแต่ห้องฟิตเนสอ่ะพี่น้องเพียเนี่ยดูชุดน้องดิวดิเพิ่งตื่นนอนจริงๆครับ เมื่อคืนไปงานบอสโจมานะครับ แล้วก็แฟนคลับแบบทำบุญกันเยอะมากนะครับ มีความสุขมากๆ บรรยากาศบ้านอัปเดตบ้านสามปีแฟนคลับ อืม น้องดิวก็มานะครับน้องนุชน้องนุชอยู่ในบ้าน ลมลื่นมากแล้วอากาศเย็นมากทุกคน อากาศดีหลายหลายพี่น้องอัปเดตนะครับวันนี้วันที่สามสิบธันวา สิปีใหม่เหรอเด้พี่น้องอีก อีกบอกกี่มือเด้ครับแล้ววันที่ห้ามกราวันเกิดน้องดิวนะครับทุกคน อย่าลืมมาอวยพรให้น้องดิวด้วยนะวันที่ห้า อายุครบสามสิบสองปี ผู้ใดล้อเลขอันผาป้าเลขอย่างกระถาวเด้ออัปเดตเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เออ มื้อนี้กินข้าวก็อย่างเออมื้อนี้เฮ็ดอีหยังกินปลาไข่
ไอ้ น้องนุชเอาน้ำยาข้าวปุ้นมา
น้ำยาข้าวปุ้น นี่แหละแฟนคลับ บางทีดิวถ่ายดิวถ่ายป้าไข่ตอนยังไม่ได้แบบแต่งองค์ทรงเครื่องหรือแต่งตัวสวยนะแฟนคลับ เออ
ใช่ค่ะ
แมนเดี๋ยวสิพาไปย้อมผมอยู่
อืม
สิพาป้าไข่ไปย้อมผมไปทำสวยอยู่พี่น้องนะครับลุคนี่คือลุคแบบ สบายๆ อยากให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ป้าไข่อวยพรให้แฟนคลับในวันปีใหม่นะ
ขอให้ แฟนคลับ
น้องดิว
น้องเดียว อยู่ดีแม่ง อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปี
<laughs> เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ้า
หกสิบแปด มากเลขใด
บอกว่าค่ะ
<laughs> ป้าป้าไข่เป็นคนไม่กินไม่เล่นนะครับทุกคนนะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเอาเด้อนะครับ มักตัวใดก็เล่นตัวนั่นล่ะเนาะพี่น้อง นี่แหละครับความสุขบ้านๆอยู่กับป้า
อืม
อยู่กับป้าเนี่ยพี่ดิว นี่ ความสุขบ้านๆพี่น้อง ไม่ต้องคิดหยังหลายนะครับไม่ว่าจะบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ก็มีความสุขคือกัน
ก็มีความสุขเหมือนเดิม่
ใช แต่ว่าแบบ คือแบบว่าความสุขมันเกิดขึ้นจากใจทุกคนมีความสุขมากๆนี่ อยู่กับป่าอยู่กับครอบครัวครับ เมื่อนี้สามสิบแล้วแป๊บๆมาอยู่บ้านสามสี่มื้อแล้ว
อืม
แฮปปี้ทุกคน จิ๊กกิ้ว สุขสันต์วันปีใหม่ <laughs> เราเสร็จเสร็จบ่ธรรมดาเด้ บ่เป็นเสร็จแบบคอนเทนต์เด้นี่เสร็จจริงจังเลยนี่
อีหลีนะจ้าบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์นะจ้า
<laughs>
ชี้นกมันหลาย
ชี้นกมันหลาย ร้านซื้อทีให้เป็นยังไงทีสวยบ่
ร้านสวย
มักบ่
มาก <laughs> แฮปปี้มากค่ะใช่
ฮะ แฮปปี้มากเลยแม่นบ่ครับ แฮปปี้
นะ
ป้าไข่ป้าไข่บอกว่าไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เจอ
แม่ บ่บ่คิดว่าจะได้เจอแบบนี้
ชาตินี้เกิดมาคุ้มบอ
คุ้มค่ะ
คุ้มค่าแล้วมันบอครับ
แม่นเกินคุ้ม
กินอิ่มนอนหลับมันบอปะไข่ เออคลิปนี้ฝากให้แฟนคลับเลย เพราะว่าแฟนคลับติดตามป้าไข่ ติดตามมาก แล้วก็แบบป้าไข่ทำอะไรอยู่ไงป้าไข่สบายดีครับ ตอนนี้ก็ พำนักให้อยู่ที่บ้านนะครับให้อยู่บ้านอยู่ซองพี่น้องป้าไข่บอกว่าอยู่ที่นี่สบายใจ ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องแบบ อย่างมากมายพี่น้อง ความสุขบ้านๆ หักสุผู้สุคนเด้อนะครับ อย่าลืมกินข้าวเด้อพี่น้อง เมากับยาขับเด้อมันบอกปะไข่
แม่นเมาอย่าขับ
อันวันที่หนึ่งนี่สิมีรถแห่เดี๋ยวไปเต้นรถแห่บ่นี่
ไป
เออ <laughs> วันที่หนึ่งมีรถแห่บ้านพี่ดิววันที่สองหมอลำศิลปินภูไทยนะคะแฟนคลับสองมกรามาดูนะ ศิลปินภูไทยนะครับ ที่บ้านพี่ Dew Teerapatt นะครับพิกัดอำเภอเกษตรวิสัยบ้านสิงห์ไครมาเลย นะครับ เป็นงานฉลองศาลาเนาะนะครับ ฝากติดตามด้วยครับปากใครบายบายแฟนคลับเนี่ย ฮักนะจ้า
เด้อจ้า ทุกคนค่ะ
<laughs> จุ
งานกองแห่ค่ะ
เจอกันกับป้าไข่หน้ากองแห่ <laughs>